ถึง Avengers รุ่น OG หลายคน จะมีบทสรุปเป็นของตัวเองกันหมดแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับเทพเจ้าสายฟ้า Thor เทพแห่งวิบากกรรมของจักรวาล MCU เจ้าของพัฒนาการตัวละครอันก้าวกระโดด จากเจ้าชายรูปงาม สู่พี่ถังเบียร์ประชดชีวิต
Are you crying?
ล่าสุดเข้าหมดรักสันโดษอย่าโกรธกันเลย ใน Thor Love and Thunder ด้วยรักและอัสนี การกลับมาอีกครั้งของไทก้าไวทีทีผู้กำกับสายกวนโอย ที่เคย rebranding เทพเจ้าสายฟ้าหน้าบูด สู่เทพเจ้าโบบะขวัญใจมหาชน
Hey, let's do Get Help.
What?
Get help.
No.
Come on, you love it.
I hate it.
It's great. It works every time.
It's humiliating.
Do you have a better plan?
No.
We're doing it.
We are not doing Get Help.
Get help! Please! My brother, he's dying! Get help!
งวดนี้เขาสานต่อเรื่องราวจากบทสรุปของ Avengers Endgame ที่พี่ถังเบียร์ตัดสินใจร่วมแก๊งตะลุยอวกาศกับครอบครัว Guardians of the Galaxy
Everybody knows <laughs> who's in charge.
ออกเดินทางเพื่อตามหาตัวกาโมรา แต่จนบัดนี้ก็ยังไร้วี่แวว คงต้องรออัปเดตกันในหนัง Volume 3 ส่วนตอนนี้ถึงเวลาของพี่ถังเบียร์เขาทำฟิตหุ่นให้กลับมาปึงปัง เห็นลุคนี้แล้วก็อดคิดถึง Forrest Gump แบบเลี่ยงไม่ได้ แต่บางคนก็โต้กลับมาว่า ลุคนี้อ้างอิงมาจากหนังตลก Babysitting ที่นำแสดงโดยวินเซนต์ ดิโนฟริโอเจ้าของบทคิงพิน
Thor. Oh, Thor, mighty god of thunder.
Who is this kid?
โดยข้อความบนหมวก The Strongest Avengers นอกจากจะใช้โลโก้คลาสสิกตาม comics แล้ว ยังเป็นการแอบย้อนถึงมุกสุดฮาในภาค Ragnarok อีกด้วย
Welcome. Voice activation required.
Thor.
Access denied.
God of Thunder.
Access denied.
Strongest Avenger.
Access denied.
Strongest Avenger.
Access denied.
พอกลับมาฟิตหุ่นเฟี้ยว พี่แกก็มาในคราบ rockstar Ravager ต่อ ขโมยซีนของ Star-Lord จนมองบน สำหรับลายสกรีนบนเสื้อ คืออิกดราซิลพฤกษาเอกภพที่สัมพันธ์กับทุกชีวิตในจักรวาล ตามตำนานความเชื่อของนอส ในหนังถูกใช้เป็นแผนที่ของ The Nine Realms
Your world is one of the nine realms of the cosmos, linked to each other by the branches of Yggdrasil, the world's tree.
ภาพรวมของลุคนี้น่าจะเป็นการอ้างอิงจาก comics Thunderstrike แต่ detail ที่โดนเส้นเราสุด เห็นจะเป็นผ้าคลุมที่ดันไปตกใส่หัวชาวบ้านสำหรับครอบครัว Guardians เรียกได้ว่ามากันครบ
As Guardians of the Galaxy back together again.
นอกจาก Star-Lord จะมาในลุคใหม่ และกรูทหนุ่มที่หัวเขียวขึ้นกว่าเดิม คนที่มาแล้วเซอร์ไพรส์สุด เห็นจะเป็นคลากริน อดีตลูกสมุนของยอนดู ที่รับบทโดยชอนกัน น้องชายคนโปรดของผู้กำกับเจมส์กัน แต่กลับมาแจ๋วได้ไม่นาน พี่ต่อก็ดูจะเริ่มเบื่อกับชีวิตติดบู พอกันทีกับชีวิตฮีโร่
These hands were once used for battle. Now they're but humble tools for peace.
พักรบสงบใจนำทางชีวิตด้วยสันติ ทิ้งขวานสายฟ้าไว้เบื้องหลัง พร้อมช็อตที่ตั้งใจล้อมมันม่วงเตนอสแบบไม่แคร์สื่อ ในมองถาดย้อนวันวานเราได้เห็นชุดที่อ้างอิงมาจากคลาสสิกต่อของแจ็คเคอร์บี้ รวมถึงชุดจากหนังภาคแรกที่ทุกคนคุ้นตา ส่วนชุดผ้าคลุมขนสัตว์ น่าจะได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่ง จาก comics War of the Realms Omega และ God of Thunder โดยเล่มหลังถูกใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เรื่องราวภาคนี้อีกด้วย มันยังไง เดี๋ยวกลับมาเล่าอีกที ส่วนตอนนี้ขอปลื้มลุคใหม่ของพี่หินซ่าคอกสักแป๊บ น่ารักจริงๆ แล้วพอเห็นที่ว่างในช็อตแบบนี้ ก็อดคิดไม่ได้ว่าพอดูหนังจริง ทางค่ายจะเติมใครเข้าไปอีกไหม แวะมาดูกันที่นิวแอสการ์ดณดาวโลก จากหมู่บ้านชนบทกำลังตั้งตัว ตอนนี้ถูกชุบชีวิตใหม่ ให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวโดยสมบูรณ์ มีทั้งเรือนักท่องเที่ยวมาจอด หรือแม้แต่รถนำทัวร์ ส่วนใครที่อยากรั่วให้สุด ก็ขอเชิญไปดื่มค็อกเทลบนราชรถลอยฟ้า กู๊ดโบ๊ทใครคิดว่าเราพูดเล่น ลองซูมไปดูกันได้ครับ เขาขายค็อกเทลจริงๆ แถมป้ายนี้ยังอ้างอิงมาจากหนังที่ถูกยกว่าห่วยบรม ของทอมครูซอย่างค็อกเทล ด้านน้องแพะลอยฟ้าก็ไม่ได้มามั่วๆนะครับ ตาม comics น้องๆพวกนี้คือสัตว์เลี้ยงของต่อ แต่ชื่อของพวกน้องดันเรียกยากไปหน่อย ขอข้ามไปแล้วกันครับ เบื้องหลังความสำเร็จของเมืองนี้คือคิงวาคิลีที่ต้องคอยบริหารบ้านเมือง เจรจากับมิตรสหายต่างชาติ โดยมีน้องหมีแต่งตัวเป็นเลขาอยู่ข้างกายจำน้องได้ไหมครับ น้องยังไม่ตาย
Oh, Mick, you're alive! He's alive, guys.
ทุกอย่างดูจะเป็นไปได้สวย จนกระทั่งการมาถึงของก่อ The God Butcher ต่างดาวผู้สิ้นศรัทธาในเทพเจ้า และผันตัวมาเป็นวายร้ายสยบเทพ ที่รับบทโดย อัศวินรัตติกาลคริสเตียนเบล ถึงในตัวอย่างเขาจะไม่โผล่มาสักแอะ แต่ทาง Hasbro ก็เผยโฉมแรกของพี่แกไปเรียบร้อย ซึ่งเอาจริง พี่แกแทบไม่มีอะไรเหมือนใน comics เลยครับ ดูคล้ายกับประสิทธิโชคมากกว่า <laughs> เหมือนจริง
กูจะหลอกให้ขนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย ในฐานะที่ไม่เรียกกูประสิทธิโชค
ส่วนที่ใกล้เคียงสุดเห็นจะเป็นอาวุธของเขาเนโคซอสดาบที่มีอานุภาพในการสังหารเทพ โดยใน comics ดาบนี้คือซิมบิโอตที่มีอายุยืนยาวสุดในจักรวาล
Death to you, Father. No! Not you, Father. You, Father. Oh, shit!
ใน comics God of Thunder เทพเจ้าสายฟ้า3เวอร์ชันต้องรวมกันสยบแผนร้ายของก่อที่ออกตามล่าสังหารเทพเจ้าทั่วจักรวาล โดยในหนังมีการหยิบช็อตสุดอลังการจาก comics มาเนรมิตใหม่ให้เป๊ะสุดๆ โดยเจ้าตัวที่นอนตายอยู่นั้นไม่ใช่อสูรกาย แต่เป็นฟอริกา เทพผู้อุปถัมภ์แห่งขอบชายแดนกาแล็กซี ผู้ชนะการประลอง Tournament of Immortal มาตลอด 500 ปี ส่วนตอนนี้นอนตายกลายเป็นซากเรียบร้อย ท่ามกลางความโกลาหล ฮีโร่คนใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้น ไมตี้โต เบื้องหลังหมวกเหล็กก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากเจนฟอสเตอร์ อดีตคนรักของเทพเจ้าสายฟ้าที่ยังคงรับบทโดยนาตาลีพอร์ตแมน แถมยังมาพร้อมกับค้อนมิลเนีย ที่แตกสลายไปในภาคแร็กนาร็อก เธอได้พลังมายังไง ค้อนกลับมาได้ไง คือปริศนาที่รอไขคำตอบกันต่อไป แต่ถ้าเดาขำๆ เธออาจจะแวะมาเที่ยวนิวแอสการ์ดแล้วดันไปแตะซากของมิลเนีย ที่ตั้งโชว์อยู่ก็เป็นได้ ที่แน่ๆ มันคือไอเดียจาก comics ในปี 2014 ของเจสันแอรอน ที่เจนฟอสเตอร์ ป่วยหนักจากโรคมะเร็ง ก่อนจะได้รับพลังจากมิลเนียมาเยียวยารักษาร่างกาย และกลายเป็นเทพเจ้าสายฟ้าคนใหม่ ตัวเจน ไวคิลี และคอก ออกเดินทางไกลสู่โอลิมเปีย ดวงดาวของเหล่าทวยเทพ ปกครองโดยเทพกรีกอย่างซูส ที่รับบทโดยเฮียข้างดับเครื่องชน รัสเซลโครว์ โดยสี่สหายน่าจะเดินทางมาเพื่อย้ำเตือนเหล่าเทพ ถึงการมาของก่อ ก่อนจะกรีธาสู่การผจญภัยครั้งใหม่ พร้อมชุดสุดไฉไลที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Rune King Thor และสังเกตให้ดี พี่แกใช้ Stormbreaker เปิดไบฟรอสอีกด้วย
I want to choose my own path. Live in the moment. My superheroing days are over.
Remember what I told you. You ever feel lost? Just look into the eyes of the people that you love. Not me.
What? Just listening.
Thor Love and Thunder ด้วยรักและอัสนี 7 กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์